สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสองทับสองทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูน้ำนะคะ วันพุธที่ เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเรียนเกี่ยวกับการกำจัดขยะที่ถูกวิธีกันค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
มา มาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
มาดูกันค่ะว่าถังขยะแต่ละสีหมายถึงอะไร ควรทิ้งขยะประเภทไหนลงไปในถังขยะสีนั้นๆ ถังขยะสีแดง มีไว้สำหรับทิ้งขยะประเภทขยะอันตราย ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น เข็มฉีดยา หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง เป็นต้นค่ะ ถังขยะสีเขียว มีไว้สำหรับทิ้งขยะประเภท ขยะเปียก หรือขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหารจากผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ ใบไม้ต่างๆ ขยะประเภทนี้สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะเด็กๆ ถังขยะสีเหลือง มีไว้สำหรับทิ้งขยะรีไซเคิล หรือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น กระป๋อง กระดาษ ขวดแก้ว โลหะ แก้วน้ำ เป็นต้นค่ะ ถังขยะสีน้ำเงิน มีไว้สำหรับทิ้งขยะทั่วไป หรือขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ เช่น ถุงพลาสติก โฟม ถุงขนม ขยะพวกนี้จะถูกนำไปฝังกลบเพื่อรอการย่อยสลายต่อไปค่ะ เมื่อเราทิ้งขยะลงถังขยะแล้ว จะมีพนักงานเก็บขยะขับรถมาเก็บขยะตามจุดต่างๆในชุมชน เพื่อที่จะนำขยะไปคัดแยก และส่งต่อไปยังที่ต่างๆ ขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ ก็จะถูกส่งไปฝังกลบ เพื่อรอการย่อยสลายต่อไปค่ะ ขยะที่มีพิษและเป็นอันตรายต่อเราและสิ่งแวดล้อม ก็จะถูกส่งไปยังโรงงานเผาขยะ เพื่อทำลายอย่างถูกวิธี เราไม่สามารถเผาขยะได้เองนะคะ เนื่องจากสารพิษจากขยะจะสามารถแพร่กระจายสู่อากาศ น้ำ อาจทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆได้ค่ะ ส่วนขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ จะถูกส่งไปโรงงาน เพื่อรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งค่ะ
ต่อมานะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียน วาดภาพระบายสีประเภทของถังขยะทั้งสี่สีนะคะ แล้วเขียนใต้ภาพด้วยนะคะว่าเป็นถังขยะประเภทอะไร แล้วก็ควรทิ้งขยะประเภทไหนลงในถังขยะสีนั้นๆบ้าง โดยวาดภาพประกอบนะคะ สีละสองอย่าง ลงสมุดค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมคัดแยกขยะนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมคัดแยกขยะได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมขยะในข้อใดต่อไปนี้ไม่ตรงกับถังขยะพร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่สองนะครับผมขยะในข้อใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่สามนะครับผมขยะในข้อใดต่อไปนี้ไม่ตรงกับถังขยะ หมดเวลานะครับเฉลยคือข้ององู ข้อที่สี่นะครับผมขยะใดไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่ห้าขยะใดลงไม่ตรงกับถังขยะ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่หกนะครับถังขยะในข้อใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่เจ็ดขยะใดลงไม่ตรงถังขยะของตัวเอง หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อคอควาย ข้อที่แปดภาพใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับเฉลยข้อที่แปดคือกอไก่ ข้อที่เก้านะครับผมขยะในข้อใดต่อไปนี้ลงไม่ตรงถังขยะของตัวเอง หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้ององู ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบข้อใดคือขยะอิเล็กทรอนิกส์ หมดเวลานะครับคำตอบคือข้ององู
ค่ะ ในวันนี้นะคะก็จบลงเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับการเรียนการสอน การกำจัดขยะที่ถูกวิธี ค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ